มันเกิดขึ้น
About
ว่าหนองมันขึ้นแล้วมีไข้ไอ้ตรงเนี้ยเขาบอกว่า
โอ้ ขอบคุณมากเลยมะนา
You're welcome.
ที่ช่วยแม่ถูบ้าน You want to help แม่แม่จิมมี่อีกไหม
Cat.
แม่จะเอาผ้าปูโต๊ะปูโต๊ะเนี่ย
Okay, I'm gonna help.
เดี๋ยวมานี่มา
Okay.
ลูก move เอ่อกล่องขนม uncle ไว้ใต้ under นะลูก under shelf นะลูกนะ
Under uh
That that yeah เอ่อเอาเอานี่ลงลูกไปวางไว้ตรงนู้นชั้นนะคะ
แต่ทีเนี้ยในมุมที่คุณบอก
อ่า
นะครับ
แต่ว่าแม่จะ make เอ่อ table ให้มัน big
เกี่ยวกับปากเนี่ย
กว่าเดิมมันลูก bigger
หรือว่าจะอะไรแบบเนี้ย
ลูกเอา
ในคลิปนะ
มานะ
Yeah.
เออ
Oh, what happened? Are you okay? You need help?
Yeah, can you move this chair for แม่แม่จะไม่ want to know how to move เพราะว่าเนาะแม่นี่มันใหญ่ขึ้นเดี๋ยวแม่แม่ปลดล็อกตรงนี้กันนะ
คิดว่าน้องมาจากต่างประเทศไงคิดว่าเขา
เออ
รับผิดชอบตรงนั้น
เดี๋ยวนะ ล็อกมันอยู่ไหนอะมอนา
เก้าโมงแล้ว
นี่ไงเอามานะ Can you put
พี่กี้ทำคือ
yeah นะ move a little bit มาพูดลูก Yeah โอเค you
ตรงกันนะพี่กี้เข้า
แม่แม่ตรงนั้น ลูกอยู่ตรงนี้
รับผิดนะว่าพี่กี้เป็นคนทำให้หนูเป็น
อ่าเดี๋ยวนะ
พี่พูดอย่างนี้กับน้อง
this this way โอเค นี่ yeah
นะพี่อยากช่วย
อ่ะลูกเอาขึ้นไป
แต่ว่าน้องเขาไม่โอเคน้องเขาบอกว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วก็ put ลูก put ก่อน put yeah It's okay ยัง โอเค โอ้ thank you ค่ะแล้วก็ได้โอเคใหญ่ขึ้นมามาช่วยแม่
ยินดี
นะข้างไหนลูกไปอยู่ทางโน้นสิคะอ่ะอันนี้อ่าฮะอันนี้ถูกแล้วไม่ใช่ค่ะ อันนี้ อันนี้อ่าฮะอ่าฮะมันเท่ากันไหมลูกดูซิมันเท่ากันไหมอ่าฮะต้องเอาลงไปบี้ก่อนบี้โอเคไหม
Um,
โอเคแล้วมาโอเคเอาฮะดันไปลูกดันอึ๊บอ่าเอาเก้าอี้เข้าลูก
Okay. Bye.
ไหนไหมอ่าฮะแล้วก็เราก็ต้องเอาของกลับไปเก็บที่เดิมอือฮึแม่เจมี่ชอบชอบทำอย่างนี้มันจะ like nice shape
Yeah. Nice shape.
อือฮึ อันนี้มันเป็นหนังสือ หนังสือที่เจเนตเขาไว้เขียนภาษาไทยให้แม่
Oh, nice.
พี่เจเนตเขาเรียนภาษาไทยกับแม่
I don't know how to learn ภาษาไทย
You want to learn? โอเคเดี๋ยวแม่เจมี่สอนลูกเขียนภาษาไทยให้แม่นะคะ เดี๋ยวลูกช่วยช่วยแม่ทำ fried rice ไหมทำข้าวผัดไหมแม่สอนทำลูกทำข้าวผัดนะ
Okay.
เดี๋ยวมื้อเที่ยงแล้วโอเคเดี๋ยวทำข้าวผัดกันเดี๋ยวเตรียมของกันนะลูกนะ
ค่ะ
โอเคมาลูกจะช่วยแม่ใช่ปะอยู่ตรงนี้ลูกหรือแม่ให้ลูกตอกไข่นะมีอะไรเราทำข้าวผัดกันใช่ไหม นี่คือ
Can I eat some of these?
อันนี้คือ
Um, vegetable.
vegetable mix vegetable right?
Mm-hmm.
How about it? นี่อะไรคะภาษาไทยเรียกอะไรเนยค่ะลูกเนย
Butter. เนย
อันนี้
Um, egg.
ไทยคอไข่
ไข่
อ่าฮะลูกกับแม่ให้ลูกตอกไข่ตอกไข่ใส่นี่ลูกเวลาลูกเวลาลูกไปผัดลูกไม่ต้องไปตอกในกระทะ มันจะ
Okay.
save ลูกทำเป็นไหมลองทำโชว์แม่สิอ่าฮะอ่าฮะอืมอ่ะอ่าฮะวางไว้ตรงนี้ลูกมานี่แม่เตรียมข้าวให้แล้วมะนาวทำไข่ไอ้ข้าวผัดวันนี้เอาตอกทุกทุกฟองเลยลูกสี่ฟองเลย
Oop.
โอ้โหอันนี้ค่ะเดี๋ยวแม่จะหั่นหอมหัวใหญ่ให้ลูกนะเพราะว่าแม่ยังไม่อยากให้ลูกหั่นหอมใหญ่กลัวมีดบาดมือลูก
Oh, okay.
onion ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
Four eggs.
อ่า four egg อือฮะใส่แค่ครึ่งลูกพอเนาะ
Mm-hmm. I like small onions.
Yeah, small นี่ไงไม่หั่น small ให้แม่รู้ว่าลูกไม่กินแน่ๆถ้าเกิดชิ้นใหญ่แต่ในนี้แต่ว่าเจนี่เขาไม่ชอบพี่แพรวาเขาไม่ชอบกระเทียมเราไม่ใส่กระเทียมนะโอเคไหมโอเคเดี๋ยวแม่พาผัดนะเนาะ
Oh. Mm-hmm. ค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูจะทำอะไรคะวันนี้บอกสิลูก
Um, I'm cooking uh fried
ภาษาไทยได้ไหมคะ
uh
วันนี้แม่เจมี่จะสอนอะไรคะลูก
um
แม่เจมี่จะสอนทำข้าวผัด
ข้าวข้าวผัดค่ะ
โอเคแม่เจมี่จะสอนทำข้าวผัดลูก
I say hello to myself because I look pretty.
Right, yeah, you look pretty, you always
That's why I say hello.
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกระทะร้อนลูกต้องเอาอ่ะฮะเอา butter ลงก่อนเอาเนยลงก่อนค่ะเอาเนยลงก่อนเอาเนยลงก่อนค่ะ yeah อ่ะฮะเดี๋ยวให้เนยมันละลายก่อนนะ
เนย
เนยค่ะ butter
เนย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 
อือฮึลูกคนๆสิลูก stir ให้มันอือฮะอือฮึ
Ooh, butter.
butter you love butter?
Mm-hmm.
ชอบไหมคะ
ค่ะ I like butter.
อือฮึ ชอบ
It makes
ลูกชอบใช่ไหม
ค่ะ
ลูกชอบ
It makes everything tasty.
อือฮึแม่บอกจัดแล้วก่อน หลานสาวอยากผัดข้าวผัด อยากให้แม่สอนข้าวผัดอาจารย์แม่แม่บ้านที่จะสอนให้ข้าวผัดข้าวผัดง่ายๆค่ะ ผัดข้าวผัดใส่ไข่ใส่ไข่ซื่อก็ผักซื่อนี่
ไก่
ไข่
Oh,
egg egg
ไก่ is chicken.
ไก่อ่าไก่ chicken
ไข่ is egg.
อือฮึ
It sounds so similar, ไข่ and ไก่
อือฮึ อือฮึโอเคยัง เดี๋ยวให้
It's getting small.
อือฮึอืม หอมหอมมาด้วยนะ
It's gone now.
เอาไข่ลูกลงค่ะ
Okay.
อือฮึอ่าฮะเทต่ำๆสิลูกเวลาเทลูกเทอย่างนี้ มันจะได้ไม่กระเด็นหาลูกอ่าฮะเทต่ำๆค่ะนั่นแหละ
Okay.
เออเดี๋ยวนะเอาคนไข่ลูกคันเอาคนไข่ให้มันแตก
Okay ค่ะ
อือหืออือหือโอ้ยทำเบาๆสิคะเดี๋ยวมันกระเด็นนนลูกอือหือคือปะเนาะเนี่ยเดี๋ยวลูกทำเสร็จแล้วลูกไปไปผัดให้มามีกินโอเคไหม
Okay. I hope mommy likes it.
Yeah มัน easy ไง ไม่ต้องปรุงเยอะเลยลูกของเด็กเนี่ยแม่แม่ไม่ใส่ garlic เพราะว่าแม่ไม่ใส่กระเทียมเพราะว่าเจนนี่ไม่ชอบกินกระเทียม
Oh,
จริงๆแม่ชอบนะมันอร่อย มันหอมมากเลย
I like it if it's cooked.
อืม sorry นะแม่ไม่ได้ใส่ให้รอบนี้โอเค
It's okay. I don't mind.
อือฮึอืมอืมเอาสองเอาน้ำมันคนสิลูกเอาเอาอันนี้มาลงอ่ะฮะเพราะว่ามันมัน different shape แล้วใช่ไหมเนี่ยอันนี้มันจะ better กว่านี่ไงเห็นไหมคะ เห็นไหม
Oh, okay.
ไม่ให้สองอันเพราะว่าลูกจะได้ช่วยคนไง
Okay.
อ่ะช่วยกันช่วยคนว่าฮะผัดไข่ให้สุกก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่าฮะผัดไข่ให้สุกแล้วลูกเอาเอาเนี่ยลงลงนะคะ ลูกเอาหอมหัวใหญ่ลงนะคะ อือฮึ
Ooh.
อือฮึว้าว so good
Mm-hmm.
อือฮึเอาหอมหัวใหญ่ลงแล้วเอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะวางไว้ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรค่ะอือฮึโอ้เอาลูกผักลงเลยโอเค ลูกเอาลงแล้วแม่แม่ mean แม่หมายถึงว่าแค่ only onion but it's okay
Oh, oh, I'm sorry.
it's okay ลูกอ่ะ <coughs> ผัดอือฮึผัดผักให้สุกนะคะ ว้าว ว้าว you look professional Mona.
Yeah, I do.
Yeah.
It smells good.
So good. อือหือเดี๋ยวผัดไข่แห้งๆกันนะลูกนะเดี๋ยวผัดไข่แห้งๆแล้วลูกก็ต้องเอาข้าวลง แต่ว่าข้าวนี่ ลูกอาจจะไม่ลงหมดก็ได้ แม่เน้นให้ลูกกินไข่กับผักก่อนวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยแม่จะทำอย่างอื่นให้กิน
Okay.
ตอนเย็นลูกจะช่วยแม่ทำทำต้มต้มจืดไหม
Well, ค่ะ anything.
What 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 they call what Thai call แม่แม่จินนี่ tell you how about it?
Uh, squash. Wait, no.
Squash. What what Thai call?
Uh, fuck. <laughs>
พี่สาวเอาบอกว่าบอกฟักใหญ่มาให้แหมมันเลยถามว่าฮู้ว่าคนไทยเอิ้นหยังมันว่าเอิ้นหยังแล้วเขาบอกว่าคนไทยเอิ้นฟักมันหัวขวนว่าซั่นว่าอเมริกัน call ฮะ What you call?
Um, fuck.
Squash. It's big big squash, right?
Oh, squash.
อืมอือหืออู้หอมนะมะนาว
Yeah.
โอเค เดี๋ยวแม่จะเอาข้าวลงให้นะคะ
Okay.
อ่าลูกจะกับพี่กับลูกลูกกับพี่เจนิสใช่ไหมคะ
Mm-hmm.
เดี๋ยวดูว่าละข้าว ข้าวนี่แม่หุงแล้วลูก แม่หุงเสร็จแล้วแล้วก็แม่ใส่กล่องแล้วก็เข้าตู้เย็นมันจะได้มันจะแข็งข้าวมันจะแข็งเวลาเราผัดมันจะผัดง่าย แต่ถ้าเกิดเราเอาข้าวที่หุงใหม่สุกๆอ่ะมาผัดอ่ะ มันจะไม่ว่ามัน taste มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ It's okay ไหมสองสองอันลูกสองอันสองมือ Can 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 แม่จิมมี่ show you โอ้โอนี่ลูกต้องเนี่ยเอาลงข้างล่างยกขึ้นอย่างนี้ลูกอย่างนี้เนี่ย together เห็นไหม
Oh, okay.
ไม่ไม่ใช่คนอย่างนี้ลูกเห็นไหมสองอันคนกันอย่างนี้อันไหนติดแล้วก็กวาดออกอย่างนี้ฮะอือฮะเนี่ยอ่ะฮะผัดข้าวแห้งก่อนนะ
Okay.
ผัดข้าวแห้งเดี๋ยวแม่ช่วยแม่บอกว่าต้องปรุงอะไรมั่งโอเคไปมี move little bit yeah เดี๋ยวแม่เบาไฟให้นะคะโอ้ smell good มั้งนะ
Yeah.
อืม
You're a good cook.
I am.
Yeah.
<laughs> อือฮะอือฮะเนี่ยมีข้าวที่ไหนที่มันก้อนๆเราก็ต้องบี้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 ลูกให้มันให้มันเล็กๆเห็นไหมเวลาลูกเขี่ยลูกต้องเขี่ยในกระทะมันจะได้ไม่หกต่ำๆทำมือต่ำๆเห็นไหมเห็นไหมแม่โชว์อยู่แม่โชว์ลูกแม่ทำให้ลูกดูเห็นไหม
Mm-hmm. It smells so good.
อือฮึลูกทำอาหารลูกไม่ต้องกลัวร้อนลูก เราทำอาหารแล้วไม่กลัวร้อน เชฟก็ไม่กลัวความร้อนนะเขาต้องกล้าทำถ้าเกิดเราสแกนเราก็ไม่เราก็จะผัดไม่ได้ไงอือฮะอ่ะเดี๋ยวแม่ใส่ให้นะ
Okay.
โอเคผัดลูกแล้ว อืม a little bit sugar นะลูกนะ
Okay ค่ะ
a little bit sugar ค่ะใส่น้ำตาลนิดนึงเพราะเด็กกินเราไม่ใส่ผงชูรสแม่ไม่ใส่ผงชูรสนะเพราะว่าใน soy sauce นี่มันก็สุดยอดแล้วผงชูรสอ่ะ
ผงชูรส salt.
No ผงชูรส M S G
Oh,
นี่ไงมันมีนี่ไงลูกไหนแม่โอ้โอต่ำๆลูกมีโซเดียมมีอะไรเนี่ยอ่ะฮะมี soy sauce ซอสฝาเหลืองโอ้โอนี่ไงคะลูกทำนี้ <laughs> นี่ไงไม่เป็นไรลูกนี่ไงไม่ทำอย่างนี้
I'm sorry.
เนี่ยสองอันอย่างนี้ลูกไม่เนี่ยให้มันมาชนกันอย่างเงี้ยเห็นไหม
Oh,
นี่ไงชนกันอย่างเงี้ยเห็นไหม
like okay, like this.
อือฮึ เออจะได้ถั่วอ่ะฮะหาลงนิดนึงไม่เยอะนะลูกนะอ่ะฮะแล้วก็ อือฮึพอละจบอ่า a little bit เอ่อ black pepper โอเคไหม
Okay. I like anything you cook.
อือฮึเนี่ยแหละอ่าฮะทำไมคะลูกชนกันชนกันอ่าฮะชนกันนั่นแหละอู้หอมมากเลยมะนาว้าวเป็นไงเขาเลย
I made a mess.
It's okay. It's first time. ครั้งแรกของลูกอ่ะ ลูกทำได้ขนาดนี้มันสุดยอดมากแล้วรู้เปล่าเออ
That's because you.
โอ๊ะอีกแล้ว It's okay ลูกไม่เป็นไรมานี่มามาแม่โชว์มาเลยมาอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เก็บทีเดียวอ่าแม่จะสอนมะนาชิมเตาให้แม่ด้วยนี่เพราะว่ามะนมะนา
Okay.
make แม่แล้วนะโอ้โอชิมเลยเหรอ
Ooh, this is a nice carrot.
ในแครอทมันบอกโอ้หอมมากเลยมะนาชิม เราต้องชิม เดี๋ยว
Okay.
เอาช้อนคนละอันเลยเหรอชิมมะนาแอ นแม่เอาชิมก่อนคำเล็กๆนะลูกอย่าคำใหญ่นะเดี๋ยวร้อนเป่าก่อนโบก่อน
Thank you.
Good man good
Mm, you're a good cook.
yeah โอเค เดี๋ยวเราใส่กันจะอันกันนะ
Okay.
ข้าวผัดมะนาวโอ้ อร่อยมาก แต่เตาแม่สิ
Yay!
โอเค เดี๋ยวไปเอาจานมาลูกไปเอาจานมาตักไปลูกจะกินเยอะขนาดไหนไปเอาจานมาตักไปจานจาน what that mean จาน
Uh,
what they call
bowl, fork, wait, no, plate.
plate yeah you want the blue one เอา
Um,
blue one ไหมไม่เดี๋ยวเอาหนูต้องการ bowl เหรอคะลูกเออเอาถ้วยเอาถ้วยก็ได้ โอเค
bowl or plate?
Up to you
Okay.
แล้วแต่ลูกลูกจะเอาเอาไหนจะเอาจานหรือเอาถ้วย
I said, oh, wait, what's John and what's
ลูกจำได้ไหมใส่อะไรมั้ง
mm? Frozen vegetables, um, frozen rice, pepper, soy sauce, more soy sauce, um, a little bit of sugar, and two spoons.
ภาษาภาษาไทยได้ไหม
I don't know how.
<laughs> มันลูกลืมอย่างหนึ่งไข่ไง
Oh, ไข่ butter.
นี่อาจจะเออฮะแล้วก็
ไข่ and butter.
เน ย
เนย Oh, butter.
เนย butter เนย
เนย
เราเราพูดอะไรกันก่อนอันดับแรกแล้วใส่อะไรในกระทะก่อน
อืม
เนย
เนย um ไข่
เรา อ่าเนยแล้วก็ butter
uh, butter.
แม่แม่บอกว่าเนยมะนาวต้อง butter สิ
Mm-hmm. Butter.
ไข่ฮะเนยแล้วก็
Egg.
egg อ่ะฮะไข่แล้วอะไรอีก
Mm-hmm. Frozen vegetable.
อ่ารวมผักรวมแล้วอะไรอีกคะ
Frozen rice.
อ่าแล้วก็ข้าวสวย แล้วต่อไปแล้วก็ผัดใช่ไหม
Mm-hmm.
ผัดให้แล้วก็ใส่อะไรอีกคะ
Uh, sugar and soy sauce.
And
Fish sauce.
อือฮึ no no fish sauce ลูก
Wait, what?
just only soy sauce แค่ soy sauce ลูกซอสถั่วเหลือง แล้วก็ oyster sauce ลูกแม่ใส่หอยไอซอสหอยนางรมด้วย oyster sauce
Oh, oyster sauce.
and soy sauce
Mm.
right อร่อยไหมคะฝีมือตัวเองอร่อยไหม
ค่ะอร่อย
นี่แม่ต้องไม่ไหวไม่ต้องรอชิมเลยแต่ของแม่นี่เอ่อแม่ภาพเอาแหนมมาใส่ เอาแหนมมาใส่แหนม
It's so good, my favorite food.
Yeah, you can you can cook by yourself when you you home.
Mm-hmm.
แล้วก็ทำให้มามีกับดาดากินด้วย โอเคไหม
Okay.
โอเคชนแก้วกันเลยค่ะ Yeah. น้ำอะไรคะ
Watermelon juice
หู
from Jimmy with ice and um uh watermelon and
I N Hale's Blue Boy น้ำหวานนะลูก น้ำแดงอะ
uh
แล้วก็อะไรคะ ไม่ใส่อะไรคะคอลลาเจนด้วยนิดนึง
collagen.
อือหืออดบ่ไหวต้องกินน้ำเพลินแซ่บได้ล่ะกับผัดเพลินอ่ะอร่อยอ่ะมะนาวผัดอร่อยลูก
No, you made it.
อืม แต่ลูกเป็นคนไม่เป็นคนสอนลูกไง แต่ลูกเป็นคน cook ไงอร่อยมากอ่ะ อื
Oh.
มกินกับแหนมแซ่บแซ่บลูกต้องไปตักอีกนะไปตักอีกรอบนึงนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมันหมดเดี๋ยวมะนาวผัดให้แม่อีกรอบโอเคไหม
Okay.
ตอนเย็นลูกผัดให้แม่อีกรอบนึงได้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวแม่มีกับเลิกงานกลับมาแม่มีจะได้กินไง
Mm-hmm.
เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดลูกมาหาแม่อีกเดี๋ยวแม่จะสอนลูกผัดไอ้ Thai fried rice มันจะ make it a little bit spicy
Mm-hmm. It's okay.
and then แล้วก็แม่จะใส่ basil ลูกอืม
Mm.
อืมใบกะเพราอ่ะลูก
Mm-hmm.
we call Thai fried rice แม่
Okay. I like spending time at your house.
อืมแล้วก็ลูกมาหาแม่ ลูกจะได้ทำงานแบบเนี้ยแม่ก็จะสอนลูกอย่างเงี้ยโอเคไหม
ค่ะ
อยู่บ้านเล่นแต่แท็บเล็ตไม่มีประโยชน์รู้ป่ะ
I know. Only sometimes. A little bit.
อืม ลูกเล่นได้แต่ว่า ลูกต้องมีเออมันต้องมี
Just not too much.
limit ลูกอืมเก่งจังเลยอ่ะทำไมลูกใช้ช้อนเล็กจัง
Because I'm small eater.
<laughs> ไปตักอีกไปลูกไป
Okay.
ตักอีกนะคะเดี๋ยวหมดแล้วมะนาวผัดให้แม่ใหม่มะนาวมีรู้ว่าผัดยังไง เรามี เรามีไข่เยอะมาก เรามีข้าวเยอะมาก
ค่ะ
vegetable ก็มีเยอะมาก butter ก็มีมะนาวผัดได้ทุกครั้งทุกทุกเวลาที่มะนาวอยากผัดเลย
Yeah.
อืมตอนเย็นลูกต้องโชว์หม่ามี้หรือเปล่า
ค่ะ I know mommy's going to.
Yes, you gonna surprise her.
Yeah, I hope she likes it. I'm sorry I made mess.
It's okay. เดี๋ยวลูกต้องช่วยแม่ clean นะ
Okay.
อืมแม่กินกับแหนมนี่อร่อยจังเลย แหนมคุณย่าให้มาเนี่ยแหนมหมูเนี่ยอร่อย ลูกจะเอาเอ่อ watermelon juice อีกไหมลูกแม่ทำให้
No, thank you. It's really good.
อืม
I love you.
I love you too. อืม จับไปเนาะฝีมือเจ้าของตักสองเทือเลย
Hmm?
You understand? I speak loud. แซ่บหลายบอกคือตักสองเทือ
What? Oh, is that lie?
แซ่บหลาย
Mm.
อีหลีอืม
It's so sunny.
เอาใส่อืมมันร้อนลูกเดี๋ยวให้มันแดด มันกันเดี๋ยวแม่พาไปเล่นเทนนิส เอ้ย ไปเล่นจักรยานปั่นจักรยานกันแบบเมื่อวานมา
Mm-hmm. I burned my tongue. I forgot to blow.
อืม careful. พี่จีนี่ยังเรียนอยู่เลยอะ
Yeah.
สบายบอก
แซ่บอีหลี
อืมอืมโอเค สวัสดีทุกคนก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมะนาวมาทำกับข้าวโชว์อีกนะคะ
โอเค
โอเค สวัสดีค่ะ